สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันนางสาว Pornprom wongprom นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างการ์ดวันเกิดด้วยโปรแกรม Photoshop กันนะคะ เมื่อเราเข้า Photoshop แล้วนะคะ เราก็จะสามารถที่จะ create new หรือกดเข้าไปที่ที่เรา create ไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นกระดาษเปล่าๆนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำการ์ดวันเกิดโดยการที่เราจะเลือกที่ถังสีนะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการที่จะให้เป็นพื้นหลังหรือ background นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นเราจะเอาสีฟ้านะคะ เราก็เลือกที่สีฟ้าแล้วก็พื้นหลังก็จะเป็นสีฟ้าที่เราเลือกไว้นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้สีพื้นหลังแล้วนะคะ เราก็ไปที่ตัว T นะคะ ก็คือเราจะพิมพ์ข้อความนะคะ โดยที่เราจะแต่งคำว่า happy นั่นเองค่ะ เมื่อเราตกแต่งคำว่า happy เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นเกี่ยวกับการสร้างรูปเรขาคณิตนะคะ โดยที่เราเลือกเลือกใช้ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีมุมที่โค้งนะคะ แล้วเราก็จัดตำแหน่งหรือเลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ สีที่เราอยากใช้ก็จะเป็นสีโทนฟ้าอ่อนๆนะคะ แนวพาสเทลนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกรูปที่เราจะใช้นะคะ เราสามารถกดไปที่ไฟล์หรือกดคำว่า Open ได้ หรือเราสามารถที่จะเปิดโฟลเดอร์ แล้วก็ดึงภาพจากโฟลเดอร์มาใส่ใน Photoshop ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกขนาดวางให้พอดีกับสิ่งที่เราทำกรอบไว้นั่นเองค่ะ เราก็จะทำกรอบให้มันไว้ประมาณตรงกลางๆใช่ไหมคะ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งโดยการที่ดึงรูปจากโฟลเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ มาใส่ใน Photoshop เมื่อเราวางองค์ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะดึงรูปจากโฟลเดอร์แล้วเอามาตกแต่งใน Photoshop ได้เลยนะคะ ตกแต่งตามที่เราสนใจหรือตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการแต่งภาพโดยใช้โปรแกรม Photoshop ง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ